เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ArtTheBase ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาจากงานขาวดำแล้วนะครับผม ก็เอ้ยผมมีคลิปไอ้นี่อีกนี่หว่า มันมีคลิปนึง คลิปผมยังไม่ได้ลงเลยผมลืมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันก่อนนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวบ้านของผมเองนะครับผม เป็นบ้านที่ได้มรดกตกทอดมาจากยายนะครับผม ก็บ้านก็ยังไม่ได้เก็บทำอะไรมากเท่าไหร่นะครับผม โอเค เรามาดูหน้าบ้านก่อนนะครับผม หน้าบ้านตรงนี้นะครับ นี่โอ้ดวง นี่นะครับ หน้าบ้านก็ มีโต๊ะนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผม อันนี้ก็โต๊ะยายนั่งประจำเลยนะครับผม ตอนนี้ยายผมได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ก็ยายนั่งผมก็มานั่งแทนยายนะครับ แล้วก็กลอนประตูนี้ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม แต่ว่าเป็นกลอนอันเก่านะครับ เพราะว่า ไออันที่อันเดิมของมันก็คือทุบประตูนะครับผม ก็คือตอนนั้นยายเขานอนคนเดียวนะครับ แล้วก็เลยต้องทุบประตูเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นรองเท้าของยายนะครับ แล้วก็อันนี้เศษซากปรักหักพังของประตูนะครับ แล้วก็ รกมากเลยตรงนี้นะผม แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บตอนไหน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็ รอให้ว่างก่อนนะครับ จริงๆมันก็ว่างแหละ แต่ว่ามันไปเก็บนู่นเก็บนี่นะครับ มันก็เลยไอ้นี่ไปหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะ ที่ รกมากนะครับ บ้านผมนี่ค่อนข้างรกเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับผม หน้าบ้านก็ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีถังขยะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ นี่อีกนะครับ แล้วก็เป็นศาลพระภูมิอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันข้างนอกบ้านนะครับ ข้างนอกบ้านเสียงดังมาก แต่ผมเข้ามาในบ้านดีกว่า โอเคนะครับ มากันในบ้าน นะครับผม เดินเข้ามานะครับผมก็จะมีโต๊ะไว้นั่งนะครับผม จริงๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าแม่เขาเอามานั่งเขาเอามาไว้ เขาจะนั่งแต่ผมไม่รู้สึกว่ามัน เวลาผมเปิดตู้เย็นมันจะติดนะครับนี่ มันจะชนเนี่ยมันชนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมแม่เขาเอาไว้นั่งก็ โอเคนะครับ ไฟหนีบไม่หนีบโอเคนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ไม่ได้เก็บนะยังไม่ได้เก็บนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับผมตรงนี้ก็เป็นไฟสารนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนผมก็ต้องเสียบนะครับผมก็คือยายทำอะไรไว้ ผมก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับผมสืบทอดจากยายนะครับ โอเคอันนี้มีตู้เย็น นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นรูปนะครับผม ผมกลับกล้องเอ้ยไม่ได้ รูป คลิปนะครับ อาจจะเป็นแนวตั้งก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดเป็นแนวตั้งเนาะ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรูปนะครับผม อันนี้เป็นรูปทวดนะครับ นี่รูปทวด ทวดผู้หญิงทวดผู้ชาย แล้วก็ยาย แล้วก็รูป ตานะครับ แล้วก็รูปลุงนะครับผม แล้วก็ข้างบนนี้เป็นรูปพระ แล้วก็เป็นรูป พระเจ้าแผ่นดินนะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ไฟตรงนี้ แล้วก็มีหน้าต่าง2บานตรงนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นรูปพระเจ้าแผ่นดินอีกเช่นเคยนะครับ โอเค แล้วตรงนี้เป็นประตูมุ้งลวดที่ ค่อนข้าง สภาพค่อนข้าง ทรุดโทรมนะผมก็คือประตูมันค่อนข้างที่จะ สมบุกสมบันเลยนะครับผม แล้วก็ นี้มีผ้าเช็ดเท้าครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผ้าเช็ดเท้านั่นแหละถูกแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นของที่เอามาจากบ้านผม นี่เป็นของผมเองนะครับ ผมก็ยังไม่ได้จัดเลยนะครับ แล้วก็โต๊ะคอมตรงนี้นะครับ โต๊ะคอมเนี่ยห้องผมไม่เคยรีวิวห้องเลยนะครับผมพอดีว่า มันไม่ค่อยน่ารีวิวเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จริงๆผมอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับ ผมอยู่อีกห้องอีกบ้านแม่ ผมอยู่ห้องของตัวเองนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่เป็นพัดลม นะครับ ฝุ่นเยอะคึกเลยนะครับ แล้วก็มีถังขยะที่มาจากห้อง นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโต๊ะคอมของผมเองนะครับ โต๊ะคอมอันนี้ยายซื้อให้นะครับ แล้วก็คอมนี้ผมก็ ซื้อเองนะครับผม ทั้งซื้อทั้งซ่อมซื้อเองแล้วก็ซ่อมไปด้วยนะครับ ใช้ไปด้วยซ่อมไปด้วยนะครับ ตอนนั้น นะครับผมคอมตอนนั้นซื้อมา 9,000 นะครับเนี่ยเครื่องนี้นะครับผมโคตรแพงเลย นะครับ แพงไม่พอแล้วสเปค แต่ก่อนนั้น น่าจะแรงในสมัยก่อนนะครับผม สมัยตอนผมอยู่ม.1 นะเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ มีถัง นี้ก็ยังไม่ได้จัดเลยนะครับผม ของอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเก็บของนะครับ แล้วก็โต๊ะคอมข้างบนก็จะโล่งๆนะครับ แล้วก็นี้เป็นโทรศัพท์ยายทั้ง2เครื่องเลยนะครับผม ก็คือเครื่องเนี้ยไมค์ลำโพงแตก ไมค์ไม่ได้ยิน คุยไม่ได้ยิน อันนี้ก็เครื่องสุดท้ายของยายนะครับผม นี่เครื่องสีดำเลยนะครับผม โอเค แล้วก็นี้เป็นกุญแจบ้านนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด Tsunami MK02 นะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ Nabo X3 X94 X93 Galaxy นะครับ เน่ามากนะแผ่นรองเมาส์เชื้อราขึ้นแล้วนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเมาส์นะครับผม อันนี้เป็นของเก่าหมดเลยนะครับผม เป็นของที่ผมใช้มาตั้งแต่ม.1 นะครับ จอคอมอันนี้ก็ ซื้อมือสองมานะครับผม ซื้อมือสองมาตำหนิก็คือปุ่มรวนนะ ปุ่มจอรวนก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรอยู่แล้ว เพราะผมก็ไม่ได้ใช้ปุ่มจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ลำโพงเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับผม นี่ของใหม่ นี่ของใหม่นะ อื้อหือ <laughs> นะฮะ ลำโพงแฟนเทคนะครับแฟนเทคอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงดีมาก แล้วก็มีที่ตั้งโทรศัพท์แล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็นี่ปลั๊กเอามาต่อจากตรงแต่ก่อนตรงนี้มันจะมีกระติกน้ำร้อนนะครับผมก็คือแต่ก่อนบ้านมันรกกว่านี้นะครับผม โอเคนะครับมาต่อกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นรูป ยายกับ ตังแกะนะครับผม ก็คือสามีเขานั่นแหละ นะครับนี่นะอันนี้ก็เป็นรูปเขาตั้ง ตอนสาวๆอายุประมาณ30ได้นะครับผมแม่ผมบอกแล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปตังพงนะครับ ตาพงนะครับผมตังสมัย ก็คือตังเนี่ยก็คือทวดนะเขาเป็นคนจีนนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชื้อฉายจีนสักอย่างนี่แหละครับก็เลยต้องเรียกตังนะครับผมก็เรียกมาตั้งแต่เด็กตังตังพงตังแกะนะครับตัง นะครับโอเค แล้วก็อันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้จัดอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นแมสแล้วก็มี อุปกรณ์เน็กไทเข็มคุกเข็มขัดก็เก็บไว้ข้างในนะครับ รกมากเลยนะครับ อันนี้ก็จัดแล้วหน่อยนึงนะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นกล่องลำโพงแล้วก็ พวกยาสีฟงยาสีฟันเสบียงอะไรอย่างนี้ เครื่องใช้ส่วนตัว แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นรองเท้านะครับผม รองเท้าผมก็ใช้2คู่นะครับเป็นรองเท้าหนังคู่หนึ่งรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งนะครับรองเท้าผ้าใบใส่กับชุดพละรองเท้าหนังใส่กับชุดนักเรียนนะครับ ก็ข้างบนนี้ก็ยังไม่ได้จัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นของเก่าครับของเก่าแต่ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ซีดีนี่เสียนะครับแต่ผม จะเอาไปซ่อมนะครับ ซ่อมได้ไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้ผมก็จะเก็บไอ้นี้เพราะว่าอันนี้ลุงให้มานะครับ ลุงหลง <laughs> ลุงหลงให้มานะครับผมก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะผมให้มาเป็น อะไรสักอย่างมันนานมาก 20-30 ปีแล้วนี้นะครับผม แต่เขาเพิ่งให้มานะไอซีดีนี้น่าจะปี1996นะครับ ข้างหลังเครื่องอ่ะมันเขียนว่า1996นะครับตัวผลิตมันนะครับแล้วก็มีวิทยุของยายนะครับอันนี้ก็มีคนให้มาเป็นของขวัญวันเกิดยายผมก็ต้องเก็บไว้แล้วก็ดอกลำโพง ซับของนาโนนะครับผมอันนี้ผมก็เอาดอกมาเผาเล่นเรียบร้อยแต่มันก็ยังไม่พังนะครับ ผมเอามาเปิดเล่นๆเฉยๆนะผมมีแอมกากๆตัวนึงก็เลยเอามาลองเล่นๆดูนะครับ แล้วก็มีซีดีเก่าๆนะครับแล้วก็แผ่นซีดีเก่าๆแล้วก็กระเป๋าลำโพงดอกเล็กๆนะครับดอกพวกลำโพงอาซากิอะไรเงี้ยผมก็ถอดเก็บไว้นะครับ โอเคแล้วฝั่งนี้ก็เป็นถังปั่นอันนี้เป็นผ้าเช็ดเท้าของอันนี้มันยังดูใหม่อยู่เลยอะแต่ยายเขาเพิ่งมาเปลี่ยนนะครับเป็นผ้าเช็ดเท้าของนี่ผ้าเช็ดเท้าผ้าถุงยายนะครับ แล้วนี้ก็เป็นถังปั่นที่ไม่มีไม้กำลังสั่งไม้อยู่ว่าไม้มันพังนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตะกร้าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะรีบไอ้นี่มากอ่ะแล้วก็โอ๊ยทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ดิ ครับอันนี้ก็เป็นไม้กงไม้กวาดนะครับเป็นอุปกรณ์อาบน้ำผมนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับผมนี่ฮะรกมาก ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทีวีชาร์ป32 นิ้ว นะครับ แล้วก็มีกล่อง Android TV กากๆอันนึงนะครับ นี่ AIS Playbox นะครับ กล่องอย่างรวนเลยนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ มันไม่ถึงว่ารวนมันช้านะครับ โอเค นะครับผมก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโต๊ะกับข้าวที่ไม่มีกับข้าวนะครับ เพราะว่า เวลาผมกินข้าวอ่ะแม่เขาจะมาวางไว้ในนี้นะครับ ตอนทั้งยายมีชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ก็แม่ก็ต้องทำเหมือนเดิม ก็คือเอากับข้าวมาวางไว้ที่บ้าน ก็คือผมอ่ะเป็นคนที่อยู่ร่วมกับคนในบ้านได้ยากนะครับ ผมเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมเป็นเจ้าระเบียบอะไรอย่างนี้ แต่ตัวเองก็ไม่เป็นระเบียบหรอก มันไม่ใช่นะ ก็คือ ผมเป็นคน ที่ขี้บ่นนะครับ ใครมาวะนะ โอเคนะครับ มาต่อนะครับ ก็คือผมเป็นคนที่อยู่ร่วมกับคนในบ้านได้ยาก เพราะว่าคนในบ้านทำอะไรขัดหูขัดตาผมก็ ไม่โอเคแล้วอะครับ ประมาณนั้นแล้วกัน ผมเป็นคนที่แบบ โลกส่วนตัวสูงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นคนเจ้าระเบียบ แต่นี้บ้านยังไม่เป็นหมาเห่าแล้ว ตรงนี้บ้านยังไม่เป็นระเบียบนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้จัดนะ เพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเพิ่งซื้อมานะครับ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะ โอ้โห ฟังเพิ่งซื้อมาวันนี้แต่ไม่ได้ใช้นะ ผมก็เลยใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน เพราะว่าผมใช้ลำโพงนะครับ ก็ รูคอมผมเนี่ยมันพังนะครับผม จริงๆหูฟังผมอะ หูฟังผมมีนะ หูฟังครอบอะ แต่ว่ามันพังของ EGA H12 อันนี้ผมซื้อ EGA H12 H106 มานะ เพราะว่าตังค์ไม่มี <laughs> ก็เลยจัดได้แค่ตัวนี้มานะครับ โอเค อันนี้ก็300นี่ก็300ก็600แล้วนะครับผม ตังค์ผมมีไปแค่1,000 เดียวนะฮะ ก็เลยไม่อยากซื้อตัวแพงมาก ก็ตังค์เก็บไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ คอมผมเนี่ย มันไม่มีตัวแจ็ค 3.5 นะครับ ก็คือมันมีแหละ แต่มันเสียหมดเลยครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม ผมก็เลยต้องซื้อตัวแปลงมาใช้ด้วยนะครับ ก็เลย มันต่อ2อย่างพร้อมกันไม่ได้ ผมซื้อตัวแปลงมาอันเดียวนะครับ ผมลืมดูว่าหูฟังมันเป็น USB หรือมันเป็นแจ็ค อันนี้มันเป็นแจ็คนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นลังเก็บหนังสือปวช เอ้ย ปวช เทอม1 ปวช 1 เทอม1นะครับ อยู่ในนี้นะครับผม ของกิจกรรมอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเค แล้วนี้ก็ เป็นห้องปฏิบัติธรรมของผม โอ้โห สำนักปฏิบัติธรรม ArtTheBase นะครับผมก็คือผมจะมาสวดมนต์ในนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไอ้นี่ ก็คือผมก็เพิ่งบอกไปนะครับ ว่าผมเพิ่งเข้ามานะครับ ก็เลยบ้านมันก็เลยอาจจะรกๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะค่อยๆจัดไปเรื่อยๆนะผมเป็นสัดเป็นส่วนไป อันนี้ก็เป็นตู้ที่เอาลงมาจากตู้ทีวีนะครับ ตู้ทีวีสมัยก่อนนะมันจะเป็นตู้ทรงสูงอะสูงเลยนะครับผม นี่แม่เขาเอาออกแม่เขาบอกว่ามันไม่ชอบแม่เขาไม่ชอบนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาออกทำไมนะครับผมก็ ผมก็ชอบนะตู้สูงๆอ่ะมันเอาไว้มันจะได้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับโอเค นะฮะก็สำนักปฏิบัติธรรมของผมก็ฝุ่นเยอะมากเลยนะครับก็ยังไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมีเวลาว่างมากๆเดี๋ยวผมจะมาทำหิ้งพระนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ห้องพระ นะครับห้องพระแล้วก็ห้องเก็บของนิดหน่อยนะครับผม แต่ผมว่าห้องพระไม่ควรเอาของมาเก็บนะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆก่อนอันนี้ก็เป็นเก๊ะ อะไรต่างๆนะครับผมไม่เปิดแล้วกัน นะของมันเยอะมากนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องนอนของผมนะครับ ห้องนอนอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าของผมนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะ <laughs> อันนี้คือเป็นเสื้ออันนี้ผมขอแม่เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้เองนั่นแหละเสื้อพละโรงเรียนบ้านสัตหีบนะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านสัตหีบแล้วนะครับผมอยู่พัฒนาเวชนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาเวชนะครับผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็มีเก๊ะ2อันนะครับผมอันนี้เก๊ะของจริงๆมันไม่ใช่ไอ้นี่นะจริงๆมันเป็นอันนู้นนะครับนี่อันนู้นนะครับก็คือมันจะอยู่ในห้องนะครับอันนู้นนะครับ แต่อันนี้เอาเก๊ะมาเก็บของยายไว้นะครับของที่มันอยู่บนนู้นนี่ เก็บไว้เต็มเลยนะครับเนี่ย เก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะครับอันนี้ก็เป็น ผมไม่รู้จะเก็บอะไรนะครับก็เลยเอาขยะอะไรของผมเนี่ย ของกระจิบกระจ้อยมาเก็บไว้นะครับ นี่ไม่เปิดแล้วกันอันนี้ก็ พวกหนังสือเรียนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นกล่องขยะอีกเช่นเคยนะครับเป็นกล่องของจิ๊บจิ๊บกระจ้อย เป็นไฟแช็กนะไฟแช็กมันจะมีทุกที่ไม่ได้นะเว้ย อันนี้ในนี้ก็มีบนหลังตู้เย็นก็มีในกล่องนี้ก็มีนะครับก็คือไม่รู้ไฟแช็กมันมาจากไหนเยอะแยะนะครับ นี่ก็เป็นตู้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับอันนี้แล้วก็ข้างบนก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับรกมากเลยนะครับอันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ โอเคปิดไฟก่อน สวิตช์ไฟตรงนี้ก็เป็น แต่ก่อนมันจะเป็นหิ้งถ้วนนะครับ ตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวแล้วนะครับผม ก็คือปกติกลับมาจากวิไล นะครับผมก็จะมาอยู่กับยายแล้วก็ผมก็ไปพอตอนผมก็ไม่นอนห้องตัวเองนะครับผมตอนนี้ผมก็โซโล่แล้ว นะครับผมก็ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงยายนั่นแหละครับก็คือคนเคยอยู่ด้วยกันมานานนะครับผมก็ วันแรกที่ผมเปิดเข้ามาเจอศพนะครับผมแบบโอ้โหผมสติแตกเลยนะครับคือแบบร้องแบบร้องลั่นโลกเลยนะครับร้องแบบร้องแหกปากลั่นเลยว่าเฮ้ออย่างเงี้ยมันแบบมันสติมันหลุดเลยครับ โอเค แต่ว่าคนเรานะครับผม คนเราครับต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะครับ แต่ยายผมเนี่ยเขาหลับไปเฉยๆเลยนะครับผมก็คือเขาน่าจะมีบุญมากเลยนะครับเขานอนหลับไปเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยยายตัวเองนะครับก็คือมันเป็นเรื่องจริงนะครับก็คือเขามีบุญมากมากเลยนะครับผมเขาหลับไปสบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ คุณแม่ประเวศขาวนวลนะครับ ก็คือนี่นะฮะชาตะ 12 เมษายน 2487 นะครับ แล้วก็มรณะ 24 พฤศจิกา 2567 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีแล้วเนาะกระเป๋านี้เป็นกระเป๋า เก็บหูฟังที่ซื้อมานะ เอามาเก็บไว้ในนี้ โอเคนะครับ อันแรกผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผมด้วย แล้วตอนนี้ผมมีผู้ติดตาม 203 คนแล้วขอขอบพระคุณจริงๆทุกคนเลยนะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง ArtTheBase นะครับ ก็ผมไม่คิดมาก่อนเลยนะครับ ว่าช่องผมจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้นะครับผม ก็ตอนแรกผมก็ทำเล่นๆนะครับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาไกลถึง 200 กว่าคนนะครับผมตกใจมากเลย นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ตกใจอย่างหนึ่งก็คือคลิป My Summer Car เนี่ย <laughs> โอ้โห ผมตกใจอ่ะ คนมาดูเยอะมากอ่ะ 200 200 ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห โอเคนะครับผม ก็ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ArtTheBase ก็ขอจบการนำเสนอ ขอจบคลิปเพียงนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย